เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที อลงกรณ์ชี้เลือกตั้งซ่อมเมืองคอนพิสูจน์สามศรัทธาย้ำพรรคประชาธิปัตย์ยึดกติกาประชาธิปไตยสุจริตมั่นใจรัฐบาลรักษาเสียงสสได้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสสเชียงใหม่ส่งนักรบชุดขาวจังหวัดเชียงใหม่ทีมที่หนึ่งลงพื้นที่ไปช่วยจังหวัดสมุทรสาครสู้โควิด สิบเก้า สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีธนาคารกสิกรไทยคาดเงินบาทสัปดาห์หน้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ถึง สามสิบบาทสามสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจับตาความคืบหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโคราชเตรียมจัดทำบุญครบรอบหนึ่งปีเหตุจากคลั่งกราดยิงสองจุดที่วัดป่าสัทธารวมและห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup